เทศบาลตำบลบัวหุง ราศีสไล ร่วมกับชุมชนบ้านห้วย ภูมิใจเสนอ เรือคู่ชิงชนะเลิศ ประจำสนามบ้านห้วย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ เรือ หงฟ้ามหาราช พบกับผ่านบัวขาว ขอเชิญท่านติดตามรับชมได้ณบัดนี้
หลวงพ่อโตคู่บ้าน ถิ่นฐานปราสาทขอม ข้าวหอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี ยี่สิบสองอำเภอ สองร้อยหกตำบล สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน พี่น้อง ดามิแมทจังหวัดศรีสะเกษคู่นี้
คำเตือน ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด ไม่งั้นคุณจะฟังไม่รู้เรื่องวงเล็บเหล้าขาว
อ๋อ มาว่าใส่เจ้าของคักแน่สบายนี่
เอาละครับท่านผู้ชม อะไรจะเกิดมันย่อมเกิด เมื่อครบเก้าเดือน ถ้าไม่เกิดต้องส่งโรงพยาบาลเพื่อจะผ่าออกนั่นหมายถึงผู้หญิงกำลังท้อง เอาละครับท่านผู้ชม
เอาละครับ เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูเราปิดกองเรือเก่งเที่ยวนี้ประเภทสี่สิบแรงม้า เพราะว่าคู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยบารมีแห่งแชมป์ณสนามนี้มีคุณภาพของจังหวัดศรีสะเกษเราจะปิดกองเรือเก่งเที่ยวนี้หงฟ้ามหาราชแดงผ่านบัวขาวน้ำเงินครับอาจารย์ครับ
เอาแล้วครับท่านผู้ชม ผ่านบัวขาวนั้นถือว่าเป็นเรือจาก เจ้าภาพ
บ้านเจ้าภาพของเรา
ใช่ แต่ฝีพาย เราจะไม่พูดไปถึงแล้วครับว่ามาจากไหนบ้าง
ครับผม
ส่วน หงฟ้ามหาราช โอ้ เรียกว่าผู้ควบคุมทีมงานผู้กำกับการแสดงรอบบ่ายมาแล้วครับ
ศักดิ์ศรีที่แชมป์คอแล้วครับอาจารย์ครับเที่ยวนี้
มาเพื่อจะเอาถ้วย โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชม ทั้งคู่ไม่แน่จริงไม่ถึงรอบชิง
ใช่
ถือว่าสุดยอดแห่งเรือแล้ว
แมน
สนามแตกแน่นอน
วาย
พี่น้องจ๋า
อ้าว
อย่าไปใกล้ฝั่งน้ำนะครับเดี๋ยวจะตุ้นลูด
จ้า <laughs>
เป็นห่วงครับ
เอา
ออกมาแล้วจ้า
เอาแล้วครับเที่ยวนี้ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เด่นและไม่สั่งมาคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟตาโขตากไฟตาโขตากหนีละพี่น้องเอ้ยเรามาเป็นกองเรือเก่งไปเพชรสี่สิบไผ่พายเที่ยวนี้ด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยบารมีแห่งแชมป์ณสนามดีมีคุณภาพของพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษของเราเรามาเป็นกองเรือเก่งเที่ยวนี้มาดูสิว่าเรือในลงน้ำแดงในนามของหงฟ้ามหาราชอยู่ในลงน้ำสีแดงวันนี้เจอใครไม่เจอนั้นมาเจอกับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนั่นคือผ่านบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านห้วยว่าแล้วก็หลงพายแบบเต็มใบช่วงยาวสาวดีบนพิธีชักกระชากแรงแสงมาที่นี่ว่าตาตาตาฝันต่อฟันหัวต่อหัวตาต่อตายผายต่อไปหัวเริ่มสายถ่ายเริ่มสั่งเสียงพลังสั่นมันไป ต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีออกมาแล้
เอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบสมศักดิ์ศรีทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายไปต่อไปใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมเรือคู่นี้เป็นเรือคู่จริงโอ้ยไม่ธรรมดาแล้วใส่กันมาแบบเสนอเสนอใครเป็นใครครับท่านผู้ชมจับตาดูดีคู่นี้อย่ากระพริบตากันแล้วกันครับท่านผู้ชม
ว
ก็เรียกว่าผ่านบัวขาววันนี้ทำหน้าที่ได้สุดยอดที่สุดพยายามปีนขึ้นมาพยายามปีนขึ้นมาหงฟ้ามหาราชเริ่มขยับนี่หงฟ้ามหาราชเริ่มขยับนี่ผ่านบัวขาวเริ่มเบียดจี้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 สุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย
ขอจะดมให้นั่งนะครับ
ครับผลการแข่งขันเรือคู่ชิงชนะเลิศประเภทถ้วยกอ ระหว่างเรือร่องน้ำแดง เรือหงฟ้ามหาราช และเรือร่องน้ำน้ำเงิน เรือผ่านบัวขาว เรือที่ชนะได้แก่เรือ หงฟ้ามหาราชครับท่านผู้ชม